สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณแม่บ้านๆเช่นเคยนะคะ ทำง่ายๆ เมนูกิจวัตรประจำวันทำง่ายๆ กินได้อร่อยด้วยค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็จะผัด มะเขือยาว ใส่ใบโหระพา แล้วแค่นี้ค่ะ ใส่ใบโหระพา แล้วก็ ใส่กระเทียมพริกแค่นี้แหละค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เลยค่ะ ตั้ง ตั้งเลนกล้องกันนะ กระทะก็ร้อนแล้วค่ะ ทำง่ายๆ กินได้อร่อยด้วยนะคะ ง่ายมากๆเลยเมนูนี้ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ พอประมาณ วัตถุดิบที่เรามีนะคะ คืออ่าเราเราจะดูเราจะกะได้เองนะบางทีอ่าท่านดูอาจจะดูเยอะไปน้อยไปนะคะ ความเป็นจริงอ่ะ เราคนทำเราจะกะดูได้เลยค่ะว่าเราจะใส่ประมาณเท่าไหร่ จะไม่ตวงกันละค่ะ เพราะว่า เราทำประจำ เราจะไม่ตวงนะคะ เพราะว่า มันจะตวงได้ยังไงอ่ะ เพราะว่าวัตถุดิบมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าขนาดนี้เขาใช้ขนาดไหน เราก็กะปริมาณเอาค่ะ ใส่กระเทียมกับพริกลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ผัดเขาให้หอมค่ะ ทั้งพริกทั้งกระเทียม เมนูทำง่ายๆค่ะ ผัดมะเขือยาว บางคนก็ว่ามะเขือยาวไม่ค่อยชอบกินผัดมะเขือยาวจะคันคอจะคันนะคะ เราทำไม่ให้คันค่ะ บางทีที่คันคอจะเป็นพวกมะเขือที่แบบว่า อ่า แกนแกนหรืออะไรอะค่ะ แต่คุณแม่ผัดครั้งไหนก็ไม่เคยคันสักทีค่ะ นี่ค่ะ ก็หอมได้ที่แล้ว คุณแม่ก็จะใส่มะเขือยาวลงไปเลยนะคะ เนี่ยล้างทำความสะอาดกรองเรียบร้อย ใส่ลงไปเลย คนๆให้เข้ากันนะคะ เขาก็เริ่มเป็นเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เปลี่ยนสี เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ปรุงเครื่องกันเลยนะคะ ผงนัวค่ะ ใส่นิดหน่อย เพิ่มความ นัวนัว ผัดธรรมดาธรรมดานี่ค่ะ แต่เราจะใส่ตัวนี้นะคะ ซอสหอยลงไปค่ะ ถั่วอ่า มะเขือยาว ผัดใส่ซอสหอยนะคะ ก็จะใส่เยอะหน่อยค่ะ ผัดมะเขือยาวใส่ซอสหอยนะคะ อื้อหือ หอมขึ้นมาเลยค่ะ หอมจริงๆเลย นี่ค่ะ หอมขึ้นมาเลยนะคะ เราจะไม่เติมน้ำ เราจะไม่เติมอะไรนะคะ เราก็ จะชิมกันเลยค่ะ ชิ้นเล็กๆ นี่ค่ะ ชิมกันเลยค่ะ แก๊สนิดนึง เดี๋ยวกระทะจะไหม้ ช้านิดนึงนะคะ ร้อน ยังร้อนอยู่ค่ะ อื้อหือ กรุบกรับกรุบกรับ อร่อยค่ะ ใส่ใบโหระพาลงไปเลย นี่ค่ะ อื้อหือ อร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ทำง่ายๆกินได้ อร่อยด้วยค่ะ ปิดแก๊ส ไม่คันนะคะ ไม่คัน รสชาติได้ที่เลยค่ะ จะคันยังไง ดิบๆเราก็ยังทานกันเนาะ ไม่คันค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานกันเลยจ้า ผัดกะเพราโอ้ยขอโทษค่ะนี่เห็นไหมความเคยชิน ผัดมะเขือยาว ใส่น้ำมันหอย นี่ค่ะ ผัดมะเขือยาวใส่น้ำมันหอย กินคู่กับพริกป่น น้ำพริกป่นนะคะ นี่ค่ะผัดมะเขือยาวใส่น้ำมันหอย เสร็จแล้วค่ะผัดมะเขือยาวใส่น้ำมันหอย อือหือเมนู เลิศ ทำง่ายๆกินได้อร่อยด้วยแล้วเราก็ ละเลงพริกป่นใส่น้ำปลา บีบมะนาวกินคู่กันเลยนะคะ นี่ค่ะผัดมะเขือยาวใส่น้ำมันหอย เมนูง่ายๆง่ายจริงๆค่ะ ทำง่ายๆกินได้อร่อยด้วยไม่คันคอ ต้องลองทำดูค่ะไม่คันคอนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะก็ ถ้าถูกอกถูกใจก็ขอฝาก เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณแม่บ้านๆในช่อง YouTube ช่องแชมป์พากินนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจอีกสักคนนะคะ ค่ะก็ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะด้วยรักและผูกพัน สวัสดีค่ะ